สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พามาเยี่ยมชมน้อยหน่านะคะ เป็นอันว่าปิดจ็อบน้อยหน่าใหญ่เท่านิ้วโป้งตอนไม่ได้ค่ะ ตอนไปแล้วเขาก็หักอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะออกรากหรือเปล่า เป็นอันว่าน่าจะไปซื้อเขาวันนี้ก็เลยไปเยี่ยมชมวันนั้นเสร็จแล้วเราก็มาเยี่ยมชมตลาดนี้จ้ะตลาดหน้าวัดหนองบัวขาวค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นตลาดที่แบบมีชาวบ้านอ่ะจะเก็บผักมาขายแบบผักแบบ ปลูกเองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูดิหัวปลีมั่งกะเพรา มีอย่างละนิดละหน่อยดูมียอดอันนู้นอันนี้เป็นผลประกอบการสำหรับวันนี้นะคะ ใช้น้องเวฟคันเดิมเลยค่ะ แว้นไปได้ทุกที่นะจ๊ะ เวฟปีศาจของแม่ส้มใช้มาตั้งแต่ปีห้า ห้าสามมั้งอืมเนี่ยจ้ะกลับมาบ้านก็หิวนะคะมาอยากกินข้าวต้ม แล้วก็มาผัดหัวไชโป๊หัวไชโป๊เนี่ยใส่หอมแดงลงไปเยอะๆนะ เจียว <coughs> เจียวให้หอมๆค่ะ แล้วก็เอาไชโป๊เนี่ยผัดไปเลยเป็นไชโป๊ราชบุรีของร้านเจ๊อ้อยนะคะ เขาจะมีแบบความหวานความอะไรลงตัวไม่ต้องปรุงเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าและอันนี้ก็เป็นเอ่อ เครื่องยำค่ะ จะเอามาเตรียมที่จะ ยำ หัว หัวผักกาดดองนะ แล้วก็จะยำ ความเปรี้ยวความเผ็ดใส่กับเอ่อไข่เค็มด้วยจ้าเพื่อนๆจ๋า ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องล้างพริกล้างหอมแดงนะคะ ให้สะอาดเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวเราจะนำพวกเนี้ยไปยำด้วยจริงๆ ถ้ามีขิงนะเพื่อนๆ ขิงเอ่อขิงอ่อนเนาะซอยลงไปก็จะหอมเลยล่ะค่ะนี่ วันนี้ใช้เป็นหอมแขกนะจ๊ะ หอมแขกประมาณหนึ่งลูก ชอบกินค่ะ ชอบกินหอมแดง ต้นหอม หอมแขก พอกินแล้วมันก็รู้สึกสดชื่นดีจ้ะ วันนี้ก็จะใส่พริกแบบเยอะๆ จุกๆ อักๆ ไปเลยนะคะ เพราะว่ามีความอยากกินเปรี้ยวมาก อยากกินเผ็ดมากด้วยจ้า วันนี้จะใช้ เอ่อผักกาดดองตรานกพิราบค่ะ ตรานกพิราบนี้นะคะ กินมานานแสนนานแล้วจ้ะ เป็นจำนวนสองกระป๋องนะ และแม่ส้มก็จะหั่นแบบพอ ไม่ต้องละเอียดมากอะค่ะ จริงๆ ถ้ามีปลาสลิดนะเพื่อนๆ เอามาทอดกรอบแล้วก็ใส่ลงไปในยำด้วยก็จะเลิศเลอ perfect มากๆ วันนี้ก็บีบมะนาวนะคะ และแล้วก็บีบไม่ออกหมดไม่เปลือกเปลือกออกหมดไม่หมดนะคะ ก็ใช้เครื่องบีบค่ะตามสไตล์แม่ส้มแล้วก็เททุกอย่างรวมกันไปเลย ใส่น้ำตาลบีบมะนาว ใส่ ความเค็มไม่ต้องนะ เดี๋ยวเราจะเอามาจากความเค็มจากไข่เค็มค่ะ นี่ไข่เค็มวันนี้ก็จะใช้ไข่เค็มประมาณสามลูกนะคะ ด้วยความอยากกินนะคะ กินกันแบบ จุกๆ อักๆ ให้สมความอยากไปเลยนะ จบเมนูการยำแล้วเราก็มาตำพริก ตำกระเทียมทำอะไรจ๊ะ วันนี้ก็ไปได้ผักปลอดสารค่ะ จากโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะคะ แม่ส้มก็ซื้อมานะคะ กำละ ยี่สิบ บาท วันนี้ซื้อมาทั้งหมด สามกำห้าสิบ บาท อันนี้คือ หนึ่งกำนะคะ อันนี้คือใหญ่มาก อยากจะผัดใส่เต้าเจี้ยวให้มีความหวาน แล้วก็มีความเค็มความนัว เสร็จเรียบร้อยแล้วไปกินกันจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นึกอยากกินเอ่อข้าวต้มเนาะมาก็เลยจัดยำไข่เค็มใส่ผักกาดดองผัดหัวไชโป๊ค่ะ หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ อืม ชื่นใจ อืม ข้าวต้มเป็นแบบอืดๆ อืม ไชโป๊หวานราชบุรีค่ะ อยากกินพริก ราดน้ำแบบมะนาวเปรี้ยวๆเลยค่ะ อืม ชื่นใจ เปรี้ยว อร่อยค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ